สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ นี่มาดูควายของพี่พอลลี่ช่างตั้มนะคะคลอด
นั่นล่ะจะได้ตัวแม่นี่แล้ว
ควายละตัวผู้บ่เฮ้ย
ลูกนะคะ
ฮะ
คลอดแล้วได้ตัว
ตัวผู้บ่
บ่ได้ตัวแม่ตัวนึงว่าหั่น
เมียนะคะ
เออ
แต่พอลลี่ถึงกับ
อันลูกสร้างอุดร
น้ำตาจะไหลนะคะ
ตัวแม่น่ะ
เออใครอยู่จ้ะ
นี่
อันนี้นะลูกอัน
ไม่อยู่แล้วนะคะคลอดออกมาแล้ว
เจ้าพายุอันนี้นะ
เสียดายเลยนะเฮ้ย
ไม่อยู่แล้ว
มันออกทางหางบ่นี่นะเฮ้ย
ป้า
เอาห่างโง่ก้อนห่างนะแป
เออ
โอ้แมนอยู่แมนแมน
ลดเอามาตะโกน
ข้อยก็เห็นว่าพอลลี่ว่าหางออกว่ะ
ถ้าออกทางหางแล้วมันอันตรายได้ธรรมดามันออกทางอันหูดัง
ข้างเลยหางออกที่ เจอหาหมอได้บ่
หูดังมันล็อกล็อกแล้วใคร
แต่มันเอาโลหัวออกก่อน
โทรหาหมอพงแล้วหมอพงว่าเฮ้ยมันคลอดผู้เดียวมันเฮ้ยมันนอนลงเฮ้ยมันเบ่ง
อ้าวบ่ได้ให้เลยสะ
เฮาก็ไม่ได้ผัวซ่าแล้วก็ เฮ้ยมันนอนเบ่งผู้เดียวมันเลยเดี๋ยว
เพราะว่าไอ้เผือนอนลาวพาอันนั้นนี่
ปลาข้องว่างามเนาะ
งามแท้
แม่มันก็เอิ้นได้นี่
ปลาตัวเมียบ่นั่นน่ะ
ตัวมี
ปลา
หน้าก็เทแท้หน้า
เนาะ
หน้าละที
หน้ามันยาว
หน้าเป็นตาแพง
ไอ้บิ๊กบับไปชิโร่จะบิ๊กบับบิ๊กบับ
บิ๊กบักว่าอยู่ไสพู้นล่ะอยู่หน้าอัน
บ่
อยู่ศูนย์บ่เฮ้ย
มีอยู่อัน
แล้วต่อไปก็จะน้องงัว
ข้างทางอันหน้าเขาอันบ่เด็ดนี่นะ
น้องออกนะคะ
อืม
บิ๊กบับก็ไม่เป็นผู้บ่าวหรอบ่
เป็นแล้วเป็นบ่าวแล้ว
พูดถึงคนมา
เสียงคนอยู่ในเหือ
เสียงคนมา
เขามาถามซื้อผู้ลูกขาวๆไปเบิ่งเนาะ ล้มมันล้มแล้วบ่เจ้าเว้านะ
ช่างตั้ม
มันลงหองหองมันเลิกกันหน้าผม
คลอดก่อนกำหนด
โอ้มันตกห้องสะปานเออ
มามัดไว้
มันละออกก่อนเนาะแม่นละมันดีนได้ลูกมันดีนมันดาน
มันเลยคลอดก่อนกำหนด
สงสัยมันก็สิติดท้องเลยว่า
เออนั่นละแม่นมันละ
คือคนมันได้ท้อง
มาละมันแท้ง
ออกก่อนกำหนด
คลอดก่อนกำหนด โอ้เสียดายเด้
นะเขามาหา
ตัวเมียอีกต่างหาก ใครมา เดี๋ยวต่อไปก็น้องออกตามตูด เดี๋ยวเรามีคำตัวสักหน่อยก็น้องออกเลย
อืม มันก็หูมันมีเสมานั่น แล้วคนเพราะมันมีเพื่อบายบ่เฮ้ยเพื่อบายบ่เจ้า
บายอยู่มันบ่ให้บายทางหลังมัน
เออ
มันยานเจ็บ
มันบายทางหลังมันนี่ก็ย่างไป
เออแม่นแม่นแม่นมันแล้วมันยุบไม่ได้นั่นน่ะเฮ้ยปานเฮาละไป
มันยานเจ็บ
ว่าบายอยู่ทางหน้า
ซอยก็ไม่ได้
ทางหน้าบายได้อยู่นะ
อืม
ทางหลังมันนั่น
ยานเจ็บ
ฝนก็ตกเลยนะ
นั่นล่ะ
ออกก่อนกำหนด
แม่นแม่นเบิ่งแท้ธรรมดามันใหญ่กว่านี้เนาะเฮ้ยพอนี่
คลอดก่อนกำหนด
แล้วมากายไปอีก
11 12 เดือนล่ะกำหนดคลอดมื้อเดือนของไม่ออกตุลาบ่
โอ้มันออกก่อนเพิงปาดอีก
อ๋อก่อนกำหนดเพิงแล้วเนาะ
เออ มันยังไม่เต็มหางซ้ำ เป็นเพศเมียด้วยนะนี่
เพศเมียว่ะ
เสียดายเด้รอมาตั้งนาน
เนาะ กว่าจะตั้งท้อง
ฮะเบิ่งนะเฮ้ยปาน
ฮะ
ปานควายมีท้องเนาะ
นั่นแล้ว
เหมือนควายไม่ได้ท้องแล้วควายละงงเลย
ใช่ แล้วอยู่ๆเพิ่งมาคลอดแล้ว
ผมไม่ออฟพระห้าวแล้วก็บูหาด
คันอี 2 เดือนไม่เป็นผู้เด้อ ฮะมันยังมีเต้าหูซ้ำแล้วออกก่อนคือหวาหั่นล่ะ
อืม มันมีเต้ามันเอาห่างออก
แท้ง ใช่
เสียดาย
นั่นแหละ
เสียใจกับพอลลี่ด้วย
เนาะเสียใจด้วย เจ้าอะไรนะ ชื่ออะไรนะนี่
ข้อยยังไม่จักเลย ต้องถามสาวปาน
ลืมละ ใช่ สงสารเขา